ผมว่ามันไม่ใช่แค่เทศกาลเทศกาลหนึ่ง ผมว่ามันคือความศรัทธา ความหวัง ความศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับลำน้ำโขง ที่เขาทำต่อเนื่องกันมา แล้วก็มารวมกันเป็น
เมื่อก่อนนะ ขึ้นมันเป็นเป็นพันๆหรอกเนาะไม่ไม่ไม่ลูกปืนใครมายิงไม่ได้หรอก
ทริปนี้มันเริ่มจากมีอยู่วันหนึ่งครับ ตอนที่เรากำลังเที่ยวกันอยู่ อยู่ดีๆพี่มาร์ทก็พูดออกมาว่า เอ้ย เราไปเที่ยวอีสานกันดีกว่า ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าผมสองคนเนี่ยเป็นเด็กใต้ แล้วก็ยังไม่เคยได้เที่ยวอีสานแบบจริงๆจังๆเลย ไม่รู้เลยว่าอีสานเนี่ยมีที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้เกิดโปรเจกต์การเดินทางครั้งนี้ขึ้นมาครับ ชื่อว่า ถิ่นอีสาน โดยผมตั้งใจจะขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม CT หนึ่งสองห้า คันนี้ไปให้ทั่วเท่าที่ผมจะทำได้ และผมก็เลือกที่จะเริ่มที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดของภาคอีสานตอนบน มีจังหวัดล้อมรอบเกือบทุกด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬ สกลนคร จังหวัดอุดรธานี แล้วก็จังหวัดเลย แล้วก็ยังมีชายแดนติดต่อกับนครหลวงเวียงจันทร์ของประเทศลาว จังหวัดหนองคายเนี่ยมีชื่อเสียงด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการชมบั้งไฟพญานาค ในเทศกาลวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ผมเริ่มออกเดินทางช่วงวันที่ สี่ ตุลากับมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้เดินทางบ่อยๆ ก็คือ Honda CT หนึ่งสองห้า คันนี้ ผมออกเช้าวันที่ สี่ เพื่อที่จะไปหนองคาย แต่ด้วยระยะทางจากพัทยาไปหนองคายเนี่ยใช้เวลาเกือบ สิบสอง ชั่วโมง ก็เลยตัดสินใจไปนอนที่โคราชก่อนหนึ่งคืน เช้าวันที่ ห้า ผมออกเดินทางช่วงประมาณ สิบ โมง ก็ขับไปเรื่อยๆครับ เป้าหมายในวันนี้ของเราก็คือจังหวัดหนองคาย มาถึงช่วงหนองคายเย็นๆ ผมก็จองที่พักไว้ชื่อว่าช่อฟ้าแกลเลอรี่รีสอร์ท โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หนองคายเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันที่ห้าตอนเย็น จริงๆเราขับมาตั้งแต่วันที่สี่แล้วเราแวะนอนโคราชคืนหนึ่งแล้วก็เมื่อเช้าวันที่ห้าเราออกจากโคราชแล้วก็เราก็มาถึงหนองคายช่วงสักประมาณ ตอนนี้ก็ห้าโมงตรง จริงๆมาถึงสักครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ เก็บของอะไรอยู่ก็มาอัดคลิปให้ทุกคน แล้วก็พี่มาร์ทก็กำลังตามเรามาทริปนี้มากันสองคนก็คือมีผมกับพี่มาร์ทเหมือนเดิมแล้วก็พี่มาร์ทเนี่ยออกจากกรุงเทพผมออกจากพัทยาเนาะพี่มาร์ทก็คงจะแบบอีกสักชั่วโมงแหละคงจะถึงเมื่อกี้โทรไปคุยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมช่อฟ้าแกลเลอรี่แกลเลอรี่เหรอช่อฟ้าแกลเลอรี่อืมถ้าผมจำไม่ผิดนะช่อฟ้าแกลเลอรี่ที่พักดีมากครับติดริมโขงเลยก็คือจริงๆเราตั้งใจว่าวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยจะเป็น free day เนาะเป็น free day ที่แบบว่าชิลๆอะเที่ยวอะไรก็ได้แล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยเราจะไปดูบั้งไฟดูลูกไฟกันที่ตัวอำเภอโพนพิสัยใช่ปะแต่ก็ไหนๆก็มาถึงแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนดูวิถีชีวิตของชาวหนองคายริมแม่น้ำโขงในวันที่ยังไม่ได้เป็นวันวันออกพรรษาแล้วกันเนาะให้ดูบรรยากาศการใช้ชีวิตทั่วไปก่อนแล้วก็ที่พักเมื่อกี้ไปคุยกับพี่เจ้าของที่พักเขาก็ใจดีมากเขาก็แนะนำว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะให้เราไปเดินริมโขงเขาจะมีจัดงานอยู่เป็นงานแบบมีอาหารมีให้เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอพี่มัดมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูบรรยากาศริมโขงกันว่าเป็นยังไงบ้างที่เขาจัดงานนะครับแล้วก็แผนของเราในพรุ่งนี้ก็คือเราต้องออกเช้าเพื่อไปภูห้วยอีสันนะครับจะไปดูทะเลหมอกที่ภูห้วยอีสันเนาะจริงๆภูห้วยอีสันอ่ะผมเห็นรูปมาเยอะมากเลยมันสวยมากๆเลยวันที่มีทะเลหมอกแต่ด้วยความที่อยู่หนองคายอ่ะและเราไม่ค่อยได้มาภาคอีสานสักเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้มาเลยอยากจะมาอยู่หลายรอบแล้วไม่เคยได้มาครั้งนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะไปภูห้วยอีสันถึงแม้จะขับไปอีกประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอ่ะขับย้อนขึ้นไปแบบทางอำเภอหนึ่งที่คนละทางที่เราจะไปโพนพิสัยอ่ะเราอยู่ตรงกลางใช่ปะโพนพิสัยไปทางขวาภูห้วยอีสันไปทางซ้ายเงี้ยอืมก็ไม่เป็นไรก็ไปได้ก็อยากไปดูก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอพี่มาร์ทมาเดี๋ยวเราไปเดินเล่นริมโขงกันดีกว่าโอเค มาแล้วสมาชิกของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่มาร์ท โอ้โหจัดเต็มมาก
ทำไมมันใกล้อย่างเงี้ย
ไกลปะ
ใกล้อย่างเงี้ย
พี่ออกมากี่โมงเมื่อเช้า
ออกมาบ่ายสาม
บ่ายสามเหรอ
รอเล่น
ซิ่งจัด จากปากช่อง บ่ายสามถึงนี่ เออ
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวดีกว่า
ได้ครับ
อยู่แล้วเลือกร้านไว้ยังพี่
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่จัดงานอยู่ริมโขง
อ๋อจัดวันนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเรา ใช่ครับเอาของเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปดูมันไปแบบเดินเล่นจบๆหาอะไรกินแถวนั้นดีกว่า
ได้ได้
ไปหลังจากพี่มาร์ทเก็บของเรียบร้อยเราสองคนก็ออกไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันในตัวเมืองหนองคาย ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวเมืองก็จะมีการจัดกิจกรรมริมแม่น้ำวันนี้ก็เต็มไปด้วยความเรียบง่ายครับเราออกมาเดินเล่นเพื่อดูบรรยากาศการจัดงานวันออกพรรษาที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีแม่ค้ามาขายของกันเยอะแยะเลย แล้วก็มีการเตรียมเรือไฟเพื่อเข้าร่วมในกิจกรรมออกพรรษาด้วย
ตีสี่ครึ่งตีห้าเงี้ยเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง
จากนี่ไป
เออชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ทางดีละทางกว้างแล้วก็น่าจะใช้ความเร็วได้อยู่
โอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยว
เพราะว่ามันเลยเลยอำเภอสังคมอีกภูห้วยอีสัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องต้องรีบออก
จากนี่ไปสังคมเก้าสิบไปภูห้วยอีสันน่าจะยี่สิบกว่าโล
โอเค ต้องออกเช้า
ไปถ่ายทะเลหมอกเลยว่า
ใช่ครับอยากไปถ่ายทะเลหมอก
อ๋อ
ไปเที่ยวพรุ่งนี้ว่ากะว่าไปเที่ยวทะเลหมอกแล้วกลับมานอนนี่อีกคืนหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งเที่ยวแถวนี้แล้วก็จะไปดูที่โพนพิสัยอะครับจะไปโพนพิสัย
เออ อ่าไป
ใช่ครับแล้วก็นอนโพนพิสัย
ไป อ๋อ
คืนนั้นแล้วค่อยไปต่อ
อุ้ยถ้าไปภูห้วยสันนี่มัน
เช้าหน่อยอ่ะ
ได้โอเค
ใช่ครับมาจากที่ไหนครับมาจาก
ผมมาจากพัทยาครับ
อ๋อแสดงว่าวิ่งเส้นมาทางอุดรใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆจังหวัดหนองคายเนี่ยมีสถานที่เที่ยวขึ้นชื่อที่ผมอยากมานานมากแล้วก็คือภูห้วยอีสันครับเช้าวันที่หกเราออกจากที่พักช่วงประมาณสักตีสามกว่าๆเพื่อที่จะไปภูห้วยอีสันให้ทันทะเลหมอก และเราก็มาถึงภูห้วยอีสัน การขึ้นภูห้วยอีสันเนี่ยเราต้องใช้รถอีแต๊กเท่านั้นนะเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะยากมากผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางมันยากขนาดนี้แต่มันก็สนุกไปอีกแบบ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ภูห้วยอีสันครับ จุดชมวิวทะเลหมอกพระอาทิตย์สวยมากเลย แล้วก็วันนี้เรามานะครับ ไม่เจอทะเลหมอกนะครับ แต่ว่า เออบรรยากาศดีแล้วก็ทางขึ้นมาเมื่อกี้ถ้าทุกคนได้เห็นฟุตเทจก็คือโคตรยาก ลุยจัดแล้วก็ อย่าใครบอกว่ามันแพงนะครับ เชื่อผม <laughs> ขึ้นมาเองไม่ได้แน่นอน อย่าดื้อ จุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นทะเลหมอกของภูห้วยอีสันได้แบบอลังการเลย แต่ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือบรรยากาศของภูห้วยอีสันแบบไม่มีทะเลหมอก จริงๆผมมองว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะ เราสามารถมองเห็นข้ามไปยังประเทศลาว เห็นความอลังการของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านวิถีชีวิตของคนทั้งสองประเทศ
มากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับครับ
และนอกจากภูห้วยอีสันแล้วเนี่ย ก็ยังมีที่เที่ยวแนวธรรมชาติใกล้ๆโซนนั้นก็จะเป็นน้ำตกทานทิพย์แล้วก็น้ำตกทานทองครับ ทำไมต้องเริ่มที่หนองคายใช่ไหม ต้องเล่าย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเด็กๆก่อน ผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าชอบหนังเรื่องนี้มากๆ เป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับลูกไฟที่ลอยขึ้นมาจากน้ำ เรื่องความเชื่อว่าลูกไฟเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่ามีใครมาทำให้มันเกิดขึ้น เรื่องความศรัทธาของชาวบ้าน อะไรประมาณนี้ครับ มันเลยเป็นที่มาของการเดินทางมาหนองคายเป็นจังหวัดแรกๆ ให้ทันวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อมาสัมผัสบรรยากาศของเทศกาลนี้แบบจริงๆจังๆ เช้าวันที่เจ็ดเนี่ยเราออกเดินทางกันมายังอำเภอโพนวิสัย ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองก็ประมาณสัก ห้าสิบ นาทีด้วย CT หนึ่งสองห้า คันนี้แหละ ส่วนพี่มาร์ทก็ขับมังกี้คู่ใจของเขาเหมือนเดิม ที่จะพาเราไปสัมผัสเทศกาล สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ในคืนนี้ ผมตั้งใจมาให้ถึงโพนวิสัยเช้ามากๆ เพื่อที่จะมาดูวิถีชีวิตของคนแถวๆนี้เนาะว่าวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เนี่ยวันที่จะมีเทศกาลใหญ่ๆ เขาใช้ชีวิตกันยังไง ซึ่งบรรยากาศจริงๆที่ผมได้รับก็คือทุกคนก็ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายมากๆ เหมือนเป็นวันปกติทั่วไป ผมลองแวะร้านอาหารหนึ่งเป็นสไตล์แบบร้านอาหารพื้นบ้าน อยากลองว่าอาหารอีสานที่เนี่ยรสชาติเป็นยังไง เผ็ดนะ อร่อย เผ็ดมาก ต้นไม้ น่าจะบนดอยอะไร ไงบ้างรสชาติ
อร่อยมาก มัน หลับตากินก็รู้อ่ะว่าอยู่โพนวิสัยอ่ะ
<laughs> มันอย่างนั้นเลยเหรอ
ของแท้
อืม
เขากินง่ายๆน่ารักดีนะ
เนาะ
อืมตอนเช้า
เหมือนชีวิตตอนเช้าเขาก็ยังใช้ชีวิตกันปกติ
แต่ว่าอาหารเช้ามันก็จะมีสองสไตล์นะที่เนี่ย ก็จะมีเป็นข้าวเปียกไข่กระทะ มันก็จะเป็นแบบของ เวียดนามด้วยวะมันกึ่งยวนนะแล้วก็
น่าจะฟิลนั้น
ยวนอีสานนะ มันก็เป็นอีสานแบบ อีสานเลย
พอกินข้าวเสร็จเราก็ขับรถกันมาเรื่อยๆที่แม่น้ำโขง ตรงนี้เรียกว่าลานนาคาเบิกฟ้าครับ คือจะมีการเริ่มเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในช่วงบ่ายเป็นต้นไป และเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยมารอชมลูกไฟกันก็คือตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเห็นประมาณกี่โมงครับพวกปีก่อนๆอะไรเงี้ย
หกโมง
หกโมงเย็น
ค่ะ
ก็เห็นแล้วเหรอครับ
ค่ะ ถ้าดึกก็ไม่มี
อ๋อมีแค่ช่วงเย็นๆ
ค่ะ เมื่อก่อนมันดูง่ายสบายไม่ต้องไป ดูที่ริมโขงอยู่บ้านยายเนี่ยเห็นไหม
ครับครับ
ท่าเนี่ย ยายบอกว่ามีพระองค์ใหญ่ๆแล้วติดน้ำโขง ยืนอยู่นี่ก็เห็นยืนอยู่ถนนนี่ก็เห็น
อืม
เมื่อก่อนนะ
ครับ
ขึ้นมันเป็นเป็นพันๆเนาะไม่ไม่
โอ้
ไม่ลูกปืนใครมายิงไม่ได้หรอกมันไม่ขึ้นทีละสี่ห้าลูกทีละสิบลูกแปดลูกมันเยอะมากจ้วจ้าจ้วจ้าอยู่ตามฝั่งเนี่ยมันเยอะเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
จนเราไม่อยากดู
ช่วงเย็นออกมาเดินริมแม่น้ำโขงบรรยากาศดีมากๆมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เริ่มมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาจับจองหาที่นั่งรอดูลูกไฟกันในเย็นนี้บางคนก็เอาเต็นท์มากางบ้างบางคนก็ มาแบบมีเก้าอี้มาวางหรือบางคนแบบเรียบง่ายเลยก็เอาแค่เสื่อมาปู มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งเด็ก มีวัยรุ่นเจนใหม่ๆที่ผมเห็นคือมีค่อนข้างเยอะมากๆ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงล่ะครับภาพบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกอะไรบางอย่างได้โดยอัตโนมัติเลยก็คือความรอคอยความตั้งใจที่จะมาดูบั้งไฟหรือลูกไฟที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนั่นแหละและสิ่งที่ผมรู้สึกดีมากๆก็คือผมได้เห็นเด็กเจนใหม่ๆจำนวนไม่น้อยเลยครับที่มาอยู่ในพิธีการนี้หรือประเพณีพื้นบ้านแบบนี้ผมว่ามันเป็นการส่งต่ออะไรบางอย่าง แบบโดยที่เราไม่รู้ตัวผ่านวิถีชีวิตการใช้ชีวิตไปในแต่ละวัน เอาจริงๆถ้าให้ผมพูดตรงๆเลยนะวันที่ผมไปเนี่ยผมไม่เห็นลูกไฟนะแต่ก็มีเสียงเฮจากชาวบ้านรอบๆครับเข้ามาเป็นระยะระยะที่เขาเห็นลูกไฟกันส่วนบรรยากาศโดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่แค่เทศกาลเทศกาลหนึ่งผมว่ามันคือความศรัทธามันคือความหวังความศักดิ์สิทธิ์วิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับลำน้ำโขงที่เขาทำต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นความเชื่อสุดท้ายแล้วในมุมมองของผมนะไม่ว่าบั้งไฟหรือลูกไฟเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือมีใครทำให้มันเกิดขึ้นก็แล้วแต่ผมว่าความงดงามจริงๆเนี่ยมันคือความเชื่อความเชื่อที่ทำให้ทุกคนกลับมารวมตัวกันบางคนครับได้ถือโอกาสเนี้ยกลับมาหาครอบครัวได้มาหาเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวแบบพวกผมที่อยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยากมาสัมผัสบรรยากาศสักครั้งหนึ่งว่าเทศกาลบั้งไฟพญานาคเนี่ยมีบรรยากาศยังไง แล้วมันก็ทำให้ชุมชนหรือพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นผมว่าตรงนี้มันเป็นสาระสำคัญมากกว่าคือลำน้ำโขงครับไม่ใช่แค่แม่น้ำที่ไหลกั้นกลางระหว่างสองประเทศเนาะผมว่ามันคือสายใยของวัฒนธรรม คือวิถีชีวิตของคนอีสาน ถึงแม้ในปีถัดๆไปเนี่ยหรือปีใดปีหนึ่งที่ไม่มีแสงจากลูกไฟโผล่ขึ้นจากน้ำให้ทุกคนได้เห็น แต่สุดท้ายผมเชื่อว่ามันยังมีแสงแห่งความศรัทธา แสงแห่งความเชื่อ ความรอคอยที่จะให้ถึงวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด และได้กลับมารวมตัวกัน ได้ทำบุญร่วมกัน และผมก็เชื่อว่า สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะอยู่กับคนอีสาน และถิ่นอีสาน ตลอดไป ถ้าให้พูดถึงบึงกาฬใช่ไหมครับ ผมว่าบึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นจุดบรรจบของ ความเชื่อ ของธรรมชาติได้อย่างลงตัวมากๆเลย ผมว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ครบเครื่องมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับ